สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการเล่านิยายจีนแปลเรื่องราชันเทพเจ้าตอนที่ 16 ถึงตอนที่ 20 เพราะเรื่องมันยาวยาวยาวยี่หนอจึงย่อๆมาเล่าให้ฟังให้เข้าใจง่ายๆกระชับกระชับ ใครอยากอ่านเรื่องเต็มๆก็ไปหาอ่านได้ที่ต้นฉบับของสำนักพิมพ์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยี่หนอด้วยเนอะ ความเดิมจากตอนที่แล้วที่เหล่าศิษย์สายนอกของพรรคเจ้าไปรวมตัวกันที่ลานฝึก เพื่อจะรอรับคำแนะทางจากผู้ฝึกตนที่เก่งกาจตอนนั้นเองเจ้ากังผู้เป็นพี่ชายของเจ้าคัง ก็กำลังเดินเข้ามาหาเจ้าเฟิง ขณะที่เจ้าคังเดินเข้ามาหาเจ้าเฟิงไม่เพียงแต่จะไม่ถอย ทั้งยังไม่หลบเลี่ยงอีกด้วย เขาเผชิญหน้ากับอีกฝ่ายตรงๆ นั้นทำให้เหล่าศิษย์คนอื่นๆถึงกับต้องตะลึง เจ้าเฟิง เจ้าแข็งแกร่งกว่าที่ข้าคาดไว้ ไม่แปลกที่จะเอาชนะน้องชายข้าได้ แม้ว่าน้องชายข้าจะเป็นขยะไร้ประโยชน์ แต่เขาก็ยังเป็นน้องชายของข้า เจ้าเด็กกว่าข้า และเพิ่งจะทะลวงเข้าสู่ขั้นสามดังนั้นแล้วข้าจะไม่รังแกเจ้า หากเจ้ารับมือได้10กระบวนท่า เรื่องที่ผ่านมาถือว่าไม่เคยเกิดขึ้น ได้ เจ้าเฟิงประหลาดใจเล็กน้อยกับท่าทีของเจ้ากัง เขาไม่ได้เย่อหยิ่งอย่างที่คิด ทันทีที่การประลองเริ่มขึ้น บรรยากาศรอบข้างตัวของเจ้ากังก็แปรเปลี่ยนไปเป็นเย็นเยือกทันที มือเท้าของเขาคดโค้งคล้ายอสรพิษ เจ้าเฟิงรู้สึกได้ถึงความเย็นวาบไร้ที่มา แม้ว่าสองพี่น้องจะเรียนรู้วิชาเดียวกัน แต่ความกดดันของเจ้ากังนั้นมีมากกว่ามากนัก ความเร็วและพลังมากกว่าเจ้าคังเป็น2เท่า ใบหน้าของเจ้าเฟิงเคร่งขรึมในขณะที่เผชิญหน้ากับเจ้ากัง ระยะเวลาสั้นๆ เขาเกือบพ่ายแพ้ไปแล้วหลายครั้ง ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้ตาซ้าย แต่ถึงอย่างนั้นปฏิกิริยาตอบโต้ของเจ้าเฟิงก็ยังเหนือกว่าผู้เรียนรู้การฝึกตนในขั้นเดียวกัน ตอนเริ่มเจ้าเฟิงตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างมาก แต่เมื่อยิ่งปะทะกันนานขึ้น เขาจึงเริ่มต่อต้านอีกฝ่ายได้ผ่านไป5กระบวนท่า ศิษย์หลายคนเริ่มรู้สึกเหลือเชื่อ แม้แต่เจ้าช่วยก็ถึงกับเอ่ยปากขึ้น การพัฒนาของเขานับว่ารวดเร็วเกินไปแล้ว เจ้าคังเองก็ปาดเหงื่อ เขาคิดว่าพี่ชายคงเสียเวลาเพียงแค่ 2-3 กระบวนท่าในการเอาชนะเจ้าเฟิง ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะพัฒนาขึ้นมากถึงเพียงนี้ 6 กระบวนท่าผ่านไปทั้งคู่ก็ยังเสมอกัน เมื่อครบ10กระบวนท่าทั้งสองแยกออกจากกันเจ้ากังมองไปยังเจ้าเฟิงอย่างลึกล้ำ เจ้าชนะแล้ว จากนั้นเขาก็หมุนตัวเดินกลับไปแล้วก็จากไป ทิ้งฝูงชนที่เต็มไปด้วยความตกตะลึงเอาไว้เบื้องหลัง เจ้าเฟิงแย้มรอยยิ้มออกมา เขาไม่ได้ใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีในการต่อสู้ครั้งนี้ เพราะความอยากรู้ว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหนถ้าไม่มีดวงตาข้างซ้าย และอยากจะซ่อนไพ่ตายเอาไว้สำหรับงานประลองประจำตระกูล เจ้าคังรีบตามไปคุยกับพี่ชายว่าหาก10กระบวนท่าล้มเจ้าเฟิงไม่ได้ ก็ควรที่จะเอาชนะเพื่อเขา แต่เจ้ากังกลับตอบว่า เจ้าควรจะยอมแพ้เสียจะดีกว่า แม้ว่าจะไม่มีข้อจำกัดนั่น ข้าก็เอาชนะเขาไม่ได้อยู่ดี ความเร็วของเขานั้นมากเกินไปสำหรับข้า หลังจากเสร็จสิ้นการประลองที่ลานฝึกก็เข้าสู่ภาวะปกติ ในที่สุดผู้ฝึกตนที่จะมาแนะแนวทางก็มาถึง เขาเป็นชายร่างสูง ร่างกายเต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อ เขามีนามว่าเฉิน วันนี้ข้าจะมากล่าวเกี่ยวกับทักษะของผู้เรียนรู้การฝึกตนขั้น3และต่ำกว่าที่ควรจะมี และจะพูดถึงประสบการณ์เกี่ยวกับพลังภายในของข้า เขากล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกไม่ดัง แต่ศิษย์ที่อยู่ห่างออกไปนับร้อยเมตรกลับได้ยินเขาอย่างชัดเจน คำว่าประสบการณ์เกี่ยวกับพลังภายในทำให้ดวงตาของเจ้ายี่จาง เจ้าหยูเฟย และเจ้าเย่ต่างก็เปล่งประกายขึ้นมา แม้แต่เจ้าเฟิงเองก็เต็มไปด้วยความคาดหวัง เช่นที่ทุกคนรู้ เส้นทางแห่งผู้ฝึกตนนั้นแบ่งออกเป็น9ขั้น 3ขั้นแรกถูกเรียกกันว่าขั้นพลัง มีคำนำหน้าเป็นผู้เรียนรู้การฝึกตน ขั้นที่4ถึง6นั้นถูกรู้จักกันในนามผู้ฝึกตน และขั้นที่7ถึง9นั้นเป็นที่รู้จักกันในนามจอมยุทธ มีฐานะสูงส่ง กระทั่งพรรคเจ้าก็ไม่ได้มีมากมาย อย่างแรกข้าจะกล่าวเกี่ยวกับขั้นแรกและขั้น2ของผู้ฝึกตน พวกเราได้พัฒนาร่างกายและโลหิตของพวกเราผ่านวิชาการต่อสู้ เจ้าเฟิงให้ความสนใจเกี่ยวกับขั้นแรกเป็นอย่างมาก เพราะเขาติดอยู่ในขั้นนี้เป็นเวลานาน เฉินอธิบายไปเรื่อยๆจนถึงขั้นสุดท้าย อย่างสุดท้ายข้าจะแนะเทคนิคของพลังภายในให้ พวกเจ้าบางคนเข้าสู่ขั้นสูงสุดของขั้น3และห่างจากการทะลวงเข้าขั้น4เพียงปลายนิ้ว แม้ว่าข้าจะไม่อาจอธิบายได้ว่ามันทำงานอย่างไร แต่จุดสำคัญอยู่ที่พวกเจ้าจะเข้าใจพลังภายในได้อย่างไร สิ่งที่ข้าสามารถทำได้มีเพียงการให้ประสบการณ์บางส่วนของข้าเท่านั้น สิ้นเสียงเขาก็ปลดปล่อยพลังอันน่าหวาดหวั่นออกมา ศิษย์ตระกูลเจ้าทุกคนล้วนหายใจติดขัด ความกดดันที่ไม่อาจมองเห็นทะลักท่วมผู้เรียนรู้การฝึกตนทุกคน พลังภายในนั้นที่สุดแล้วเป็นพลังที่มาจากภายในร่างกายของคน ดังนั้นแล้วโลหิตที่แข็งแกร่งจึงเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างพลังภายใน และความแข็งแกร่งของโลหิตนั้นขึ้นอยู่กับร่างกายและกระดูก นี่ยังเป็นสาเหตุที่ทำให้3ขั้นแรกของผู้ฝึกตนถูกเรียกในนามขั้นพลัง พวกเขาพยายามสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งที่สุดได้ เฉินเอ่ยพร้อมกับแสดงตัวอย่าง ฝ่ามือที่เขาปล่อยออกมานั้นราวกับภูเขาถล่มใส่เหล่าศิษย์พรรคเจ้า เพียงแค่กระแทกก็สามารถทำให้ผู้เรียนรู้การฝึกตนแพ้ได้แล้ว ขณะที่เฉินกำลังอธิบายพร้อมแสดงตัวอย่างอยู่นั้น เจ้าเฟิงก็หลับตานึกภาพของเฉินเอาไว้ในหัวตามที่ได้ใช้ตาซ้ายดูไว้ เพื่อช่วยเก็บทุกรายละเอียด รวมทั้งวิธีการสร้างพลังภายในด้วย ครึ่งชั่วโมงต่อมาการแนะแนวทางก็จบลง หลังจากที่ชายนามว่าเฉินจากไป ศิษย์ส่วนมากก็จากไปพร้อมด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยคำถาม เจ้าเย่และเจ้ายี่จาง บางครั้งก็มีสีหน้าครุ่นคิด บางครั้งก็มีสีหน้ายินดี เจ้าอยู่เฟยขมวดคิ้วเล็กๆ ส่วนเจ้าเฟิงนั้นปิดตายืนนิ่ง ภายในสมองนึกถึงทุกการเคลื่อนไหวของเฉิน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่นานก็พ่นลมหายใจออกมาก่อนจะรีบเร่งกลับไปที่บ้านของตน ทันทีที่ถึงบ้านก็ตรงเข้าไปเก็บตัวอยู่ข้างในห้อง ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าพลังภายในทำงานอย่างไร ด้วยวิชาลมหายใจผลักวายุ หากเขาฝึกฝนมันจนกระทั่งเข้าสู่ขั้นสุดยอดของระดับ 3 เขาจะมีพื้นฐานที่เพียงพอในการสร้างพลังภายใน คืนนั้นเจ้าเฟิงใช้ลมหายใจผลักวายุอยู่ 2-3 ครั้ง เพื่อยืนยันว่าเขาได้เข้าสู่ขั้นสุดยอดของระดับ 3 แล้ว จากนั้นจึงพยายามสร้างพลังภายในด้วยวิชานภาลอยล่อง ฝึกจนแล้วจนรอดก็ยังทำไม่ได้ เขากัดฟันกรอดและล้วงเอาพฤกษาโลหิต 200 ปีขึ้นมาสูดดมเอาลมหายใจเข้าไป ในขณะที่พลังงานของพฤกษาโลหิตหลอมรวมเข้ากับกระแสเลือด เจ้าเฟิงรู้สึกราวกับว่าเลือดในกายเดือดพล่าน จึงส่งเสียงตวาดลั่นคำรามราวกับฟ้าผ่าภายในห้องจนหน้าต่างสั่นสะเทือน ทันใดนั้นเอง ห้องก็กลับเข้าสู่ความมืดมิด เจ้าเฟิงเต็มไปด้วยความคาดหวัง ค่อยๆคลายฝ่ามือออกอย่างช้าๆ จากนั้นแสงสีเขียวซีดก็สว่างขึ้น ข้าทำได้ เจ้าเฟิงพยายามห้ามใจไม่ให้ตะโกนออกไป แสงสีเขียวซีดจางที่ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขา หากไม่ได้มองใกล้พอก็ไม่อาจที่จะสังเกตเห็นได้ นี่เป็นการโคจรพลังภายในของเขา สำหรับเจ้าเฟิงในตอนนี้ เขาเพียงแค่ต้องเข้าสู่ขั้นสุดยอดของขั้น 3 จากนั้นก็จะสามารถทะลวงเข้าสู่ขั้น 4 และกลายเป็นผู้ฝึกตนที่แท้จริงได้ ซึ่งในพรรคเจ้าขณะนี้ยังไม่มีศิษย์สายนอกคนใดที่สามารถโคจรพลังภายในได้ แม้กระทั่งเจ้าเย่และเจ้ายี่จาง เจ้าเฟิงจึงนั่งโคจรพลังภายในต่ออีก1วัน1คืน พอเขาก้าวออกจากห้องก็รู้สึกราวกับว่าทุกลมหายใจสามารถปลดปล่อยแรงกดดันออกมาได้ภายในเสี้ยววินาที บิดามารดาของเขาก็รับรู้ถึงมันได้เช่นกัน เจ้าเทียนหยางรู้สึกได้ถึงแรงกดดันจากตัวของลูกชาย ความรู้สึกของพวกเขาไม่ได้ผิดพลาด ความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นเกิดขึ้นหลังจากที่หลอมรวมเข้ากับดวงตาข้างซ้าย ความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้บรรยากาศโดยรอบตัวแปรเปลี่ยนไป แม้แต่พ่อกับแม่ก็ยังเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนั่นหมายความว่าคนอื่นย่อมสังเกตเห็นได้โดยง่ายเช่นกัน ว่าเขาสามารถโคจรพลังภายในได้แล้ว เหลือเวลาอีก1เดือนก่อนที่จะถึงงานประลองประจำตระกูล และเป้าหมายของเขาก็คือการติด1ใน3 เขาจะต้องหาวิธีการในการซ่อนพลังภายในของตน เจ้าเฟิงเลือกใช้วิชาซ่อนลมหายใจ เพราะมันสามารถซ่อนพลังภายในและระดับการฝึกตนของผู้ฝึกได้ เมื่อฝึกเข้าสู่ขั้นสุดยอดแล้ว จะทำได้แม้กระทั่งลบกลิ่นอายของตน ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากในการติดตามและล้วงความลับ แม้แต่สุนัขก็ไม่อาจดมกลิ่นเจอ เขาใช้เวลาครึ่งวันในการฝึกฝนจนสามารถปกปิดพลังภายในของตนได้ ซึ่งแม้แต่ผู้ฝึกตนที่แท้จริงที่มีขั้น 4 หรือสูงกว่า ก็ไม่อาจที่จะค้นพบได้ว่าเขาโคจรพลังภายในได้แล้ว 3 วันต่อมาก็ถึงเวลาเปิดรับสมัครผู้เข้าประลองในงานประลองแลกเปลี่ยนวิชาประจำตระกูล ซึ่งจัดขึ้นทุกๆ 3 ปี โดยรางวัลของปีนี้ก็คือ ผู้ที่ติด1ใน 50 จะได้เป็นศิษย์สายใน มีสิทธิ์เข้าไปยังชั้น 2 ของหอตำรา และสามารถเลือกวิชาระดับสูงได้ 1 วิชา ทั้งยังได้พฤกษาโลหิต 300 ปีอีก 1 ต้น ผู้ที่ติด1ใน 20 สามารถเลือกวิชาระดับสูงได้ 2 วิชา และได้รับพฤกษาโลหิต 300 ปี 2 ต้น ผู้ที่ติด1ใน 10 สามารถเลือกวิชาระดับสูงได้ 2 วิชา แล้วก็ยังได้รับพฤกษาโลหิต 500 ปีอีก 1 ต้น ซึ่งพฤกษาโลหิต 500 ปี 1 ต้นนั้น มีราคาถึง 10,000 เงินเลยทีเดียว และผู้ที่ติด1ใน 3 สามารถเลือกวิชาระดับสูงสุดได้ 1 วิชา วิชาระดับสูง 2 วิชา และยังได้รับยาโลหิตหยุน ซึ่งเป็นยาล้ำค่าที่ช่วยเพิ่มพลังในการฝึกตนของผู้กิน มีราคามากกว่า 50,000 เงิน ส่วนรางวัลของคนที่ได้อันดับหนึ่งนั้น ในขณะนี้ยังไม่มีใครรู้ได้ รู้เพียงแต่ว่าจะต้องมีความพิเศษอย่างมากแน่นอน หลังจากที่รออยู่นานเจ้าเฟิงก็ได้เข้าไปยังที่สมัครและได้รับแผ่นป้ายที่ปรากฏหมายเลข 188 อยู่ งานประลองครั้งนี้มีศิษย์หลายร้อยคนเข้าร่วม โดยตามกฎแล้วจะอนุญาตให้ศิษย์สายในที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เข้าร่วมได้เพียง 50 คนเท่านั้น นั่นหมายความว่าศิษย์สายในบางส่วนจะถูกกำจัดและแทนที่ด้วยศิษย์รุ่นใหม่ ดังนั้น งานประลองนี้จึงนับได้ว่าโหดร้ายยิ่งนัก หลังจากสมัครเสร็จเจ้าเฟิงกลับไปบ้านและฝึกฝนอย่างหนัก จนกระทั่ง 20 วันก่อนจะถึงงานประลอง ได้มีการคาดเดาอันดับกันไว้ก่อน และผู้ที่ได้รับอันดับหนึ่งในบรรดาศิษย์สายในก็คืออัจฉริยะแห่งพรรคเจ้า เจ้าหลินหลง ผู้เข้าสู่ขั้น 4 แห่งผู้ฝึกตนได้เมื่อ 2 ปีก่อน เขาได้รับอันดับ 3 ในงานประลองครั้งที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นเขาอายุยังไม่ครบ 15 ปีเลยเสียด้วยซ้ำ บัดนี้เขาเป็น1ใน 4 อัจฉริยะของเมืองประกายอรุณ ไม่น่าแปลกใจที่เขาจะได้รับยกย่องเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด อันดับ2ก็คือเจ้าซี่ อันดับ3เจ้าฮาน อันดับ4เจ้าฉิน อันดับที่21เจ้าเย่ การที่เจ้าเย่ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งในบรรดาศิษย์สายนอก กลับไม่อาจติด1ใน20ของศิษย์สายในนั้นทำให้เจ้าเฟิงถึงกับตัวเย็นพูดอะไรไม่ออก เจ้ายี่จางและเจ้าหยูเฟยได้รับอันดับที่38และ40ตามลำดับ ส่วนเจ้ากังและเจ้ากวงที่ครองอันดับ5ในบรรดาศิษย์สายนอก พวกเขาได้รับอันดับที่49และ53ทั้งหมดมี100อันดับ เจ้าเฟิงยังคงมองหาต่อไปและในที่สุดเขาก็เจอชื่อของตนเองอยู่ในอันดับ2จากท้าย เจ้าเฟิงยกยิ้มขึ้นเมื่อเห็นว่ามีชื่อของตัวเองติด1ใน100แม้จะเป็นที่99แต่ทุกคนที่ติดอันดับล้วนถูกเรียกว่าอัจฉริยะของพรรคซึ่งมีเด็กหนุ่มสาวที่อายุ 12-18 ปีนับพันและอย่างน้อย500คนเข้าร่วมงานประลองครั้งนี้งานประลองใกล้เข้ามาเรื่อยๆบรรยากาศของเหล่าหนุ่มสาวในพรรคก็เต็มไปด้วยความตึงเครียด เจ้าเฟิงเองนอกจากโคจรพลังภายในแล้วเขายังฝึกฝนหมัดมังกรคลั่งไปพร้อมกันบัดนี้วิชานี้นับได้ว่าเป็นวิชาที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาวิชาโจมตีของเขา ซึ่งบัดนี้วิชาหมัดมังกรคลั่งของเขาเข้าสู่ระดับสุดยอดและสามารถแสดงพลังออกมาได้ถึง 99% ตอนนี้เหลือเวลาอีกครึ่งเดือนก่อนที่จะเข้าสู่งานประลอง เจ้าเฟิงใช้พลังมากกว่าเดิมในการฝึกตนเขาให้ความสนใจกับวิชาลมหายใจตัดอากาศมากที่สุดเพื่อที่จะเพิ่มระดับการฝึกตน เขาใช้พฤกษาโลหิต300ปีช่วยจนตอนนี้ห่างเพียงครึ่งก้าวก็จะเข้าสู่ขั้น4แห่งผู้ฝึกตนแล้ว เจ้าเฟิงฝึกฝนร่างกายจนสุดศักยภาพกระทั่งเหลือเวลาเพียงแค่3วันเจ้าเฟิงพยายามที่จะทะลวงเข้าสู่ขั้นที่4แต่ก็ล้มเหลวซึ่งก็เป็นไปตามที่เขาคาดการไว้ พลังภายในและความแข็งแกร่งของร่างกายของเขายังคงห่างไกลจากการเข้าสู่ขั้นที่4แห่งผู้ฝึกตน ที่เขายังไม่สามารถทะลวงเข้าขั้นที่4ได้นั้นก็เพราะว่า3ขั้นแรกแห่งหนทางผู้ฝึกตนนั้นคือพื้นฐานที่แข็งแกร่ง หากพื้นฐานไม่แข็งแกร่งมันอาจส่งผลกระทบต่อขั้นถัดๆไปการที่เขาทะลวงเข้าขั้นได้ด้วยความเร็วสูงทำให้พื้นฐานของเขาไม่มั่นคงเมื่อเข้าใจดังนั้นเจ้าเฟิงจึงไม่พยายามที่จะทะลวงเข้าสู่ขั้น4อย่างรุนแรงอีกในที่สุดก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่วันเดียวจะถึงงานประลองพลังภายในของเจ้าเฟิงตอนนี้สามารถฆ่าผู้ฝึกตนขั้น3ได้ภายในเสี้ยววินาที ในค่ำคืนก่อนวันประลองนั้นเองที่ตึกหนึ่งในพรรคเจ้าหลังจากฝึกซ้อมรอบสุดท้ายกับท่านปู่เสร็จชายชราแขนเดียวเอ่ยถามหลานสาวขณะที่ใบหน้ายังยิ้ม
อยู่เฟย รอบคัดเลือกเริ่มแล้วพรุ่งนี้เจ้ามั่นใจเท่าใด
ไม่ต้องเป็นกังวลท่านปู่ ข้ามั่นใจว่าในบรรดาศิษย์สายนอกนั้นไม่มีผู้ใดเป็นคู่ต่อสู้ของข้าได้
เจ้ากังวลเพียงแค่เจ้ายี่จางก็พอ เพราะเจ้าเย่นั้น จุดแข็งของเขาอยู่ที่การป้องกัน ดังนั้นเขาย่อมไม่สามารถสร้างอันตรายให้แก่เจ้าได้
แม้ว่าผู้เป็นปู่จะเตือนเช่นนั้น แต่เด็กสาวกลับรู้สึกว่าไม่มีผู้ใดอยู่ในสายตาของนาง แต่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดภาพของเด็กหนุ่มผู้หนึ่งจึงปรากฏขึ้นในศีรษะของนาง คนผู้นั้นที่ไม่แม้แต่จะติด1 ใน 10ของศิษย์สายนอก ไม่ได้มีเพียงแค่เจ้าอยู่เฟย แต่ศิษย์พรรคเจ้านั้นล้วนคาดหวังในการต่อสู้ในวันรุ่งขึ้น ทุกคนกำลังเฝ้ารอโอกาสในการเปลี่ยนชะตากรรมของตน เช้าวันต่อมาเพียงแค่ท้องฟ้าสว่างขึ้น ผู้คนจำนวนมากก็มาเพื่อชมงานประลอง มารวมตัวกันที่ลานฝึกฝนนภา สถานที่สำคัญแห่งหนึ่งในพรรค ผู้ที่ไปถึงแล้วจำนวนมากล้วนเป็นศิษย์พรรคเจ้า นี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าเฟิงได้เข้ามายังลานฝึกฝนแห่งนี้ ซึ่งประกอบด้วยลานประลองจำนวน10ลาน ทุกลานมีขนาด100ตารางเมตร การประลองในครั้งนี้ศิษย์สายนอกจำนวน50คนจะเผชิญหน้ากับศิษย์สายในจำนวน50คนเช่นกัน นี่เป็นการกำจัดศิษย์ที่อ่อนแอและคัดเลือกไว้เฉพาะผู้ที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง โดยที่ศิษย์สายในไม่ต้องเข้าร่วมการประลองคัดเลือก พวกเขาเพียงรอรอบชิงชนะเลิศในอีกครึ่งเดือนข้างหน้า โดยในวันนี้มีศิษย์สายในจำนวนประมาณ20คนมาร่วมชมการประลอง หนึ่งในนั้นที่มาก็คือเจ้าซิ่น ผู้ครองอันดับที่4ในบรรดาศิษย์สายใน นางเป็นหนึ่งในจุดเด่นของเหล่าศิษย์สายใน ใบหน้าของนางนั้นกระจ่างใสและมีความดึงดูดเล็กๆ เมื่อเจ้าเฟิงสังเกตเห็นนางด้วยดวงตาข้างซ้าย เขาก็ค้นพบว่านางมีพลังภายในที่ไม่อ่อนด้อยไปกว่าเขา นางอยู่ในขั้น4แห่งหนทางผู้ฝึกตน แม้เจ้าเฟิงจะรู้ว่าศิษย์สายในล้วนแล้วแต่มีพรสวรรค์อันน่าตื่นตะลึง แต่นี่ก็ยังนับว่าเหนือกว่าที่เขาคาดไว้ หากเจ้าสิ้นที่อันดับที่4มีระดับการฝึกตนขั้นที่4เช่นนั้นเจ้าหลินหลงที่ครองอันดับหนึ่งจะแข็งแกร่งเพียงใดกัน สามอัจฉริยะแห่งเมืองประกายอรุณประกอบด้วย อันดับหนึ่งคือเจ้าหลินหลง อันดับสองคือเจ้าซี่ อันดับสามคือเจ้าฮัน ซึ่งพวกเขาไม่อยู่ที่นี่สักคน เป็นที่ชัดเจนว่าพวกเขาไม่คิดว่าการประลองของศิษย์สายนอกนั้นควรค่าที่พวกเขาจะสละเวลามาดู บางทีอาจพบว่าพวกเขา อยู่ได้เพียงแค่รอบชิงชนะเลิศเท่านั้น ครึ่งชั่วโมงต่อมาเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในสนาม
งานประลองแลกเปลี่ยนวิชาประจำตระกูลจะเริ่มขึ้นในบัดนี้ ในรอบคัดเลือกจะมีศิษย์สายนอกเพียง50คนเท่านั้นจาก520คนที่สามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ รอบแรกเป็นการประลองแบบกลุ่ม ผู้ประลองจะถูกแบ่งออกเป็น10กลุ่มตามจำนวนสนาม บัดนี้เราจะเริ่มการแบ่งกลุ่ม
ภายใต้การจัดการของพรรคเหล่าศิษย์สายนอกก็แบ่งออกเป็น10กลุ่ม เจ้าเฟิงอยู่ในกลุ่มที่7ทุกๆลานประลองจะมีเพียง10คนเท่านั้นที่จะได้เข้ารอบต่อไป การแบ่งกลุ่มถูกจัดไว้ก่อนแล้ว10อันดับแรกล้วนแล้วแต่อยู่คนละกลุ่มกันทั้งสิ้น อย่างเช่น เจ้าเย่ที่ครองอันดับ1อยู่กลุ่มที่1 เจ้ายี่จางและเจ้าหยูเฟยถูกส่งไปยังกลุ่มที่2และ3ตามลำดับ นั่นหมายความว่า10อันดับแรกจะไม่เจอกันในเร็วๆนี้ทุกกลุ่มมีทั้งผู้ที่แข็งแกร่งและอ่อนแอปะปนกันอยู่ นั่นหมายความว่าจะไม่มีผู้ใดบังเอิญผ่านเข้ารอบไปได้ด้วยดวง เจ้าเฟิงมองหาคนที่จะจัดการยากที่สุดในกลุ่มของเขา พบว่าคนที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือเจ้าเฉินกาง ที่ครองอันดับ7ในบรรดาศิษย์สายนอก ในกลุ่มยังมีคนที่เขาคุ้นเคยอยู่ด้วย นั่นก็คือเจ้าซุย ภายใต้อาภรณ์สีขาว ใบหน้างดงาม นางเอ่ยทักเจ้าเฟิง ซึ่งเขาก็ผงกหัวตอบรับ เจ้าเฉินกางเห็นดังนั้นก็บอกกับเจ้าซุยว่าไม่ต้องเป็นห่วง เจ้ายี่จางได้บอกกับตนแล้วว่าให้จัดการกับเจ้าเฟิง อย่าให้เขาได้มีผลงานใดๆ เจ้าซุยทำท่าจะพูดบางอย่าง แต่ก็หยุดไป นางไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจึงไม่อยากให้เจ้าเฟิงประสบความสำเร็จใดๆ และแล้วการประลองก็ได้เริ่มต้นขึ้น ในรอบแรกของแต่ละกลุ่มจบลงอย่างรวดเร็ว ผู้ตัดสินทุกคนล้วนเป็นคนของพรรคและมากประสบการณ์ ในที่สุดก็ถึงรอบของเจ้าเฟิง คู่ต่อสู้ของเขาเป็นเด็กหนุ่มที่มีพลังฝึกตนที่ขั้น2และเขาก็เอาชนะได้ด้วยหมัดธรรมดาธรรมดาในการประลองมีกฎข้อหนึ่งอยู่ว่า เมื่อผู้ประลองแพ้ครบ10ครั้งจะถูกคัดออกและหากผู้ประลองสามารถเอาชนะได้20ครั้งติดต่อกันจะเข้าสู่รอบถัดไปโดยอัตโนมัติ เจ้าเฟิงใช้วิชาระดับพื้นฐานเอาชนะ4รอบติดรอบที่5คู่ต่อสู้ของเจ้าเฟิงอยู่ในลำดับขั้นที่3ของผู้ฝึกตนและครองอันดับ5ในกลุ่มมีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่พึงพอใจกับการกระทำของเจ้าเฟิงในการใช้ท่าพื้นฐานเอาชนะคู่ต่อสู้พวกเขาจึงส่งเสียงเชียร์ฝ่ายตรงข้าม เจ้าคุยกระโจนใส่เจ้าเฟิงราวกับสิงโตตะครุบเหยื่อแต่เจ้าเฟิงยังคงใช้วิชาระดับพื้นฐานต้านรับและแล้วตูมร่างหนักของเจ้าคุยก็ลงไปนอนราบอยู่กับพื้นลานประลอง ฟันสองสามซี่หักร่วง ฝูงชนข้างล่างต่างมองกันตาค้าง แม้แต่ผู้ตัดสินเองก็ยังมีความรู้สึกเดียวกัน เขาชนะด้วยระดับวิชาระดับพื้นฐาน5ครั้งติดกัน หลังจากเอาชนะเจ้าคุยได้การประลองถัดๆไปของเจ้าเฟิงก็ง่ายขึ้น ผู้ที่มีระดับต่ำกว่า3ก็จะยอมรับความพ่ายแพ้แต่โดยดีเมื่อเผชิญหน้ากับเขา ในกลุ่ม7มีเพียงเจ้าเฉินกางเท่านั้นที่มีสถิติเดียวกันกับเจ้าเฟิงทำให้ทั้งคู่ถูกเรียกกันในนามอินทรีคู่แห่งลานประลองที่7กลุ่มของพวกเขามีคน2คนที่สร้างสถิติเช่นนี้ในขณะที่กลุ่มอื่นนั้นมีเพียงแค่คนเดียวในการประลองรอบที่12ของเจ้าเฟิงเขาก็ได้เผชิญหน้ากับบุคคลที่คุ้นเคยอย่างเจ้าซุย นี่เป็นคู่ต่อสู้ที่น่าอึดอัดใจยิ่งนักเขาจึงร้องขอให้เจ้าซุยยอมแพ้แต่โดยดีนั่นทำให้เจ้าซุยกัดฟันกรอดใบหน้าเต็มไปด้วยความดึงดันนางไม่มีทางยอมแพ้ต่อเจ้าเฟิงเด็ดขาด ตอนยังอยู่ที่หมู่บ้านใบไม้เขียวเจ้าซุยเคยรักเจ้าเฟิงคิดว่าเขาเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์มากที่สุดแต่เมื่อเข้าสู่เมืองประกายอรุณนางก็ตระหนักได้ว่าหมู่บ้านใบไม้เขียวเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆในฐานะของหญิงอ่อนแอนางไม่อาจปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมอันแสนโหดร้ายได้จึงตัดสินใจไปพึ่งเจ้ายี่จางที่ครองอันดับที่3นางไม่มีทางยอมรับความพ่ายแพ้ต่อหน้ารักแรกของนางที่นางโยนทิ้งไปเป็นอันขาด เจ้าเฟิงสายหัวอย่างจนใจเจ้าซุยแปรเปลี่ยนไปราวกับสายลมที่หลอมรวมกับฝ่ามือซัดใส่ไปยังหัวของเจ้าเฟิงเขาก้าวเท้าหลบแล้วส่งหมัดไปปะทะเข้ากับฝ่ามือ เจ้าเฟิงถอนหายใจเงียบๆและพยายามช่วยเด็กสาวให้ทรงตัวแต่อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็เคยโตมาด้วยกัน เขาไม่อาจมองเห็นอีกฝ่ายบาดเจ็บได้ แต่ตอนที่เจ้าเฟิงพยายามที่จะพยุงตัวเด็กสาวเอาไว้ดวงตาของเจ้าซุยก็เปล่งประกายเย็นเยียบในขณะที่นิ้วมือขาวราวกับหยกของนางพุ่งตรงไปยังอกของเจ้าเฟิงภาพนี้ทำให้ศิษย์หลายคนร้องออกมาอย่างหวาดกลัวในระยะเพียงแค่นั้นไม่มีทางเลยที่จะหลบได้ทันสีหน้าของเจ้าเฟิงเต็มไปด้วยความกราดเกรี้ยวร่างกายของเขาระเบิดพลังออกมาส่งร่างของเจ้าซุยกระเด็นลอยลงไปนางกรีดร้องพร้อมกับกระอักเลือดออกมาตอนที่ร่วงลงพื้นเจ้ายี่จางรีบวิ่งเข้ามาดูเจ้าซุยในขณะที่เจ้าเฟิงเดินลงจากลานประลองอย่างเย็นชา เขาไม่เคยคิดว่าเจ้าซุยจะโจมตีเขาในสถานการณ์เช่นนั้นเขาหันหลังเดินจากไปโดยไม่แม้แต่จะชายตามองเจ้าซุยที่ส่งเสียงตามหลังมาว่าให้เจ้ายี่จางช่วยล้างแค้นแทนนางด้วย หลังจากเอาชนะเจ้าซุยแล้วเจ้าเฟิงก็ชนะทั้งหมด14ครั้งติดด้วยวิชาพื้นฐานเช่นเดิม จนกระทั่งเข้าสู่รอบที่15เจ้าเฟิงก็ได้เผชิญหน้ากับเจ้าเฉินกางบัดนี้อินทรีคู่ได้เผชิญหน้ากันเองแล้ว บรรยากาศของลานประลองที่7เข้มข้นถึงขีดสุดศิษย์ที่ยังอยู่ในกลุ่มที่7ต่างก็ปล่อยลมหายใจยาวด้วยความตื่นเต้นกระทั่งผู้ประลองกลุ่มอื่นก็ยังส่งสายตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวังมายังลานประลองที่7เจ้าเฉินกางเลียริมฝีปากแล้วเอ่ยขึ้นขณะที่ดวงตาปรากฏประกายหยอกล้อ
เจ้าหนู ในที่สุดข้าก็เจอกับเจ้า หากเจ้าพอมีฝีมือก็จงใช้วิชาระดับพื้นฐานของเจ้านั้นต่อไปเสีย
เหตุใดข้าจะไม่ทำเช่นนั้นกัน ข้าจะใช้วิชาหมัดระดับพื้นฐานเช่นเดิม จ้าวเฟิงเอ่ยออกมาอย่างใจเย็น ใบหน้าของผู้ตัดสินกระตุก แม้แต่ในสายตาของเขา เด็กหนุ่มผู้นี้ก็นับว่ากำแหงนัก ในฐานะของคู่ต่อสู้ รอยยิ้มของจ้าวเฉินกางแข็งค้าง รู้สึกราวกับถูกตบหน้าเข้าจังๆ